เนี่ยก็ไฟไฟกำลังขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาลวก จะได้กี่ไข่มานะครับเดี๋ยวเราจะหาทำไข่ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL นะครับนั่นแหละนะครับทุกคนก็ วันนี้นะครับเราจะมาทาน ไก่เอ้ไข่นะครับทุกคนไข่อดไข่อดใต้ดินนะครับที่ทุกคนหรือคนไหนหรือใครบางคนน่าจะยังไม่เคย นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรา ขูดเสร็จแล้วนะครับขูดรูที่รูจะไว้ไข่เสร็จแล้วนะครับก็เราจะวางไข่ เป็นแถวนะครับ เนี่ย ครับเดี๋ยวเราจะใส่ ใส่นี่เลยนะครับ เราจะเผาเลยนะครับทุกคน นี่แหละนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้กี่ไม้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะได้กี่ไม้นะครับ โอ้ โอ้ ว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่า มาจะได้กี่ไม้นะครับก็ เนี่ยก็ไฟไฟกำลังขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาลวก จะได้กี่ไข่มานะครับเดี๋ยวเราจะหาทำไข่เจอไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารู้กันครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บเปลือก เปลือกไข่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับมันดู ประมาณนี้นะครับโอ้โห รสชาติก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยรสชาติก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ เนี่ยทุกคนผล ออกก็จะประมาณนี้ครับ อือหือ น่าจะอร่อย เนี่ยก็เราจะมากินกับน้ำปลานี่แหละนะครับน้ำปลาแท้นะครับตรารวนทอหรือรอทอนะครับทุกคนก็ผลิตโดยบริษัทท่าทั่วหานจังกานะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะมาเกะกันนะครับ โอ้โห ปลาดอก เนี่ย ดู อืม แต่มันดำๆหน่อยนะครับ โอ้โหทุกคนดู อร่อยนะครับทุกคน เนี่ยเวลาโต้นี่แบบ มันไม่ห่อนะครับเวลาเผาแบบนี้ห่อห่อกว่านะครับ ดูครับอืม อืม เราดูรุ่นนี้นะลองเตะครับ โอ้โห รุ่นนี้ยังไม่สุกนะครับดูดู ดูครับ อือหือ ไม่สุกต้องทางไงนะครับ ดูครับโอ้โห เราจะบีน้ำปลาให้ รุ่นนี้นะครับดูครับ ดูครับ สุกหรือไม่สุกก็ เราจะกีให้หมูเลยครับ อืมนี่ครับ ดูดูโอ้โหใส่มาเยอะๆเลยนะครับดูครับอือหือ อืม หวานเจี๊ยบนะครับทุกคน หวานแบ่ง เนี่ยใกล้ๆนะใกล้ๆครับโอ้โห ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ อืม อร่อยมากนะครับ ก็อืมวันนี้นะครับ ได้กินของใหม่ๆนะครับ คือแบบเราไม่เคยทำนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เรามาทำ เผาเผาไข่แบบ ทุกคนก็วันนี้เรามา มันอกไข่ในใต้ดินนะครับก็ โดยวิธีเราเอาเศษไม้ใบไม้อะไรต่างๆนะครับที่เรามาไว้ข้างบนแล้วก็เราจุดแล้วก็เผานะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนหรือคนใดอยากดูคลิปอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะท้าให้หาให้นะครับเป็นหรือไม่เป็นก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ